กุ้งย่างกุ้งครับกุ้งย่างกุ้ง
หอมเนาะ
เอาย่างเตาถ่านมันหอมย่างกุ้ง
นี่ ต่อให้เจ๊ใหญ่ก่อนครับ ว่าแล้วครับ กินก็กินยองๆดอกยานมันแพง
บ่แม่นมันบ่มันบ่อยากซะเด้อแม่
นี่มาเฮ็ดเอาก็เป็นร้านอาหารส่วนตัวนี่แหล้ว กลิ่นออกมาเลยครับพี่น้อง
จ้างหลายปานใดเขาก็กินคือเก่าปลานี่ขายดี
ถูกไหมฉันว่าเนาะ
ขายดี
โลละหกสิบบาทมาปูกันนี้
มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแลกเป็นพามเท่ามาพร้อมพระนางมันสีด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้พรามตามขอฟ้าดังลั่นสวรรค์สั่นสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไปเป็นนิทานศาสนา